ประหยัดที่จอดรถ ประหยัดค่างวด ประหยัดน้ำมัน ที่สำคัญไมล์เพียง แปดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้น สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาเจอเจอกับน้องน้ำอีกเช่นเคยนะคะ และที่สำคัญวันนี้นะคะ น้องน้ำพาเจ้าคันนี้เลยนะคะ Nissan March นั่นเองนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เป็นรถเก๋งเล็กอีโคคาร์ห้าประตูนะคะ ที่ประหยัดทั้งงบนะคะ ประหยัดทั้งน้ำมัน และที่สำคัญประหยัดพื้นที่จอดรถค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ มายนโฉมด้านหน้าของ Nissan March กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง อี นั่นเอง โอ้โหนะคะ เห็นเฉพาะด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้านะคะ โอ้โห ใสกระจ่างมาเลยทีเดียวนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีมาในส่วนของไฟตกแต่งด้านหน้าด้วยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านหน้านะคะยังมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ แล้วก็คาดด้วยโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของนิสสันนะคะ เรียกว่าสวยงามลงตัวนะคะ ตัดกับสีรถสีดำอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่รอบคันกันค่ะสำหรับด้านข้างตัวรถนะคะของ Nissan March คันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ รอบคันเลยทีเดียวนะคะลวดลายเส้นสายนะคะ ก็สวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะมาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์นะคะ ที่ตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะ ไปต่อกันที่ด้านหลังนะคะ นอกจากสเกิร์ตรอบคันแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะก็ยังมีมาพร้อมในส่วนของสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะซูมกันให้ดูแบบชัดๆกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับด้านท้ายของคันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ มีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะคะ เรียกว่าตกแต่งมาอย่างสวยงามลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตัดกับนะคะ ดวงไฟด้านท้ายนะคะ โอ้โห น่ารักมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ วัยทำงานนะคะ วัยในเมืองมากๆ ที่สำคัญนะคะ เลิกงานตอนเย็นๆนะคะ อยากจะแวะตลาดนัดนะคะ หรือว่าซื้อของกลับบ้านนะคะ ด้านท้ายนะคะ ยังมีในส่วนของช่องเก็บอุปกรณ์นะคะ เก็บสัมภาระนะคะ ซึ่งจัดวางไว้ให้อย่างเป็นระเบียบเลยทีเดียวนะคะ มีในส่วนของ นี่ค่ะแผ่นยางนะคะรองกันเปื้อนสามารถซื้อของแห้งของสดนะคะได้หมดเลยนะคะเรียกว่าเป็นรถเก๋งเล็กที่สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆนะคะแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์อะไหล่อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆก็เก็บไว้ให้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะล้ออะไหล่ยางอะไหล่ก็พร้อมใช้งานมากๆนะคะสำหรับ Nissan March คันนี้นะคะเรียกว่ามีมาให้ครบจัดเต็มกันเลยทีเดียวค่ะเข้าไปดูห้องผู้โดยสารด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะด้านหลังนะคะข้างในนะคะก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะคะในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะตกแต่งมาด้วยลวดลายสวยงามเลยทีเดียวนะคะในส่วนของความสะอาดนะคะสะอาดสะอ้านกลิ่นสีนะคะเรียกว่าใหม่กริบเลยทีเดียวนะคะเราดูแลมาให้คุณลูกค้าเป็นอย่างดีนะคะในส่วนด้านหลังนะคะไม่ว่าจะเป็นความกว้างนะคะด้านศีรษะหรือว่าหัวเข่านะคะก็มีที่ว่างเหลือให้ผู้โดยสารด้านหลังอีกเยอะเลยทีเดียวนะคะสามารถนั่งได้นะคะ สองถึงสาม ท่านนะคะรับรองว่าไม่แออัดแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ด้านหน้าเลยนะคะในส่วนของด้านหน้านะคะฝั่งคนขับนะคะพวงมาลัยนะคะเรียกว่าจับถนัดมือเลยทีเดียวนะคะเหมาะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยขับได้น่ารักน่ารักมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Nissan March ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะในส่วนของคอนโซลหน้านะคะก็จะมีทั้งเครื่องเสียงนะคะมีให้ครบครันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นวิทยุซีดีนะคะหรือว่าช่องเสียบสายต่างๆก็มีให้นะคะในส่วนของแอร์มีให้ครบนะคะระบบความปลอดภัยนะคะถุงลมนิรภัยนะคะมีให้ครบครันเลยทีเดียวในส่วนของประตูนะคะก็เป็นระบบ เซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถปรับกระจกนะคะไฟฟ้าเลยทีเดียวนะคะรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ Nissan March คันนี้นะคะนี่จ้ะในส่วนของห้องเครื่องนะคะบอกได้เลยนะคะว่ารถทุกคันนะคะที่เราพามาให้คุณลูกค้านะคะเป็นเครื่องเดิมๆแน่นอนนะคะสามารถดูได้เลยนะคะจุดต่างๆนะคะในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะจุดแต้มสีนะคะหรือว่าแม้กระทั่งแบตเตอรี่นะคะแผ่นเพจนะคะไม่มีร่องรอยนะคะในส่วนของการงัดแงะหรือว่าการถอดแน่นอนนะคะฝากระโปรงนะคะลูกค้าสามารถมาดูได้เลยของเราเดิมๆนะคะสามารถตรวจสอบได้ทุกจุดแน่นอนนะคะและที่สำคัญนะคะคันนี้เหมือนที่น้องน้ำบอกนะคะเป็นรถเก๋งเล็กอีโคคาร์ห้าประตูนะคะเครื่องพันสองที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะลูกค้าได้ไปนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทดลองขับดีกว่าค่ะไปค่ะไป test drive คันนี้นะคะ Nissan March นะคะจิ๋วแต่แจ๋วของเรากันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเหมือนที่น้องน้ำบอกนะคะ เป็นรถเก๋งเล็กนะคะอีโคคาร์ห้าประตูนะคะ เป็นเครื่อง พันสองร้อย นะคะ หนึ่งจุดสอง E นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นที่บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันกันแบบสุดๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ขับง่ายมากๆนะคะ พวงมาลัยนะคะ เบาสบายมือมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับนะคะสาวๆนะคะที่ เพิ่งเริ่มหัดขับรถนะคะ พวงมาลัยก็ขับง่ายนะคะ จับได้ถนัดมือมากๆนะคะ และที่สำคัญในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะคะ เข้าเกียร์ได้ง่ายนะคะ สบายมือมากๆด้วยนะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ เบลต์นะคะ ก็มีมาให้ครบเลยทีเดียวนะคะ มือใหม่หัดขับ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ นี่ค่ะ ช่วงจังหวะเลี้ยวนะคะ เข้าโค้งนะคะ ใช้พื้นที่แค่นิดเดียวเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับขับในเมืองมากๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ Nissan March ปี สองพันสิบแปด นะคะ น้องน้ำขายอยู่ที่นะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ารีบโทรมาจัดจองตอนนี้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ของน้องน้ำ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งแปดแปดแปด นะคะ สิทธิพิเศษเยอะแยะรอคุณอยู่นะคะ